ได้เวลาลุ้นระทึกกันอีกแล้วนะครับ มากับการตามล่านะครับการ์ด SSR YUYU นะครับ วันนี้นะครับเป็นเจ็ดห่อนะครับเจ็ดซองด้วยกัน และล็อตนี้เป็นล็อตของวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง เอ สองหก นะครับ มาลุ้นกันครับกับซองที่หนึ่ง มาดูนะครับว่าซองที่หนึ่งเราจะได้เป็นการ์ดใบไหนกันนะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ใบที่สองครับ ใบที่สองนะครับ ลุ้นครับ ธรรมดาครับ และ โห อุ๊ย อะไรเนี่ย โอ้ย เป็น เป็น วิบวับแล้วนะครับ แต่น่าจะเป็น double R ใบที่สามครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ใบที่สี่ครับ หรือว่าจะมีเบิ้ลหรือเปล่านะครับ ถ้าเบิ้ลก็คือ SSR มาแน่นอนครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ยังคงธรรมดาอยู่นะครับ ขอให้เบิ้ลครับ โอ้ ธรรมดาครับ ยังคงธรรมดาอยู่นะครับ และซองสุดท้ายครับ ขอให้เบิ้ลนะครับ อื้อหือ ยังธรรมดาอยู่นะครับ และธรรมดาอยู่ครับ มาดูวิบวับซองนี้นะครับ หมายเลข หกสิ ห้า Double R นะครับ ลุ้นเลย หนึ่ง สอง สาม นี่ยูสุเกะนะครับ โอเคลุ้นกันต่อไปครับกับ SSR YUYU นะครับ ก่อนจบนะครับ พอดีเพิ่งเห็นซองที่อยู่ข้างๆนะครับ นี่ ภาพเดียวกันเลยครับ โอ้ ตกใจครับ ไม่เคยสังเกตนะครับ สวยมากๆครับ เอาละนิมิตหมายที่ดี SSR ใบที่ สาม ต้องมาแล้วนะครับ